ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ KruAm จะมาเฉลยการบ้านที่ 11 นะคะ ข้อคู่นะคะ ก่อนที่จะไปเฉลยการบ้านที่ 11 นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคำว่าพหุนามก่อนนะคะพหุนามนะคะพหุนามก็คือนิพจน์นะคะที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเอกนาม หรือการบวกเอกนามตั้งแต่ 2 เอกนามขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็มาดู keyword สำคัญของเรื่องนี้นะคะ พหุนามในรูปผลสำเร็จคืออะไรนะคะ คือการรวมพจน์ที่คล้ายกันเข้าด้วยกันนะคะคำว่าพจน์ที่คล้ายกันก็เหมือนกับเอกนามคล้ายอะค่ะ พจน์เอกนามคล้าย การที่เอกนามจะคล้ายกันก็คือ 1 จะต้องมีตัวแปรเป็นตัวเดียวกันนะคะ 2 เลขชี้กำลังก็ต้องเป็นเลขชี้เดียวกันนะคะ เช่นเดียวกันกับพจน์ที่คล้ายกันนะคะ พจน์ที่คล้ายกันก็คือ 1 ต้องมีตัวแปรเป็นชุดเดียวกัน เป็นตัวเดียวกันนะคะ และเลขชี้กำลังจะต้องเป็นเลขชี้เดียวกันด้วยเนาะ เราถึงจะเอามารวมกันได้นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคำว่าดีกรีนะคะ ดีกรีก็คือผลรวมของเลขชี้กำลังนะคะของตัวแปร ผลรวมของเลขชี้กำลังของตัวแปรนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาถามว่าดีกรีของพหุนามคืออะไรนะคะ ดีกรีของพหุนามก็คือดีกรีสูงสุดของพจน์นะคะ ของพจน์พหุนามที่อยู่ในรูปผลสำเร็จแล้วนะคะ พูดง่ายถ้าเราจะหาดีกรีของพหุนาม เราจะต้องทำพหุนามให้อยู่ในรูปผลสำเร็จก่อน แล้วถึงจะตอบดีกรีสูงสุดได้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยข้อที่ 2 กันนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องดูพจน์ที่คล้ายกันก่อนนะคะพจน์ที่คล้ายกันก่อนตัวแรกก็คือ 5ab นะคะ 5ab ก็จะคล้ายกับ 7ab นะคะ ตัวแปรเหมือนกันและเลขชี้กำลังเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเราจับตัวที่คล้ายกันบวกลบกันเนาะ โอเคค่ะ ฉะนั้น 5 5 ไปบวก 7 ได้ 12 นะคะ ก็ตอบ 12 a b ตัวแปรเป็นอะไรให้ใส่มาเหมือนเดิมนะคะ ส่วน 6 a กำลัง 2 b ไม่มีตัวไหนบวกนะคะ ก็เขียนเขาเหมือนเดิมนะคะ เขียนเขามาเหมือนเดิม และตัวที่เหมือนเดิมอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ 9 นะคะ 9 ก็ไม่มีเลขบวกนะคะ ก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้คำตอบแล้วนะคะ และคำตอบก็ยังต้องการดีกรีนะคะ ให้บอกดีกรีของพหุนามด้วยนะคะ ดีกรีของพหุนามก็คือดีกรีสูงสุดนะคะ ดีกรีสูงสุดของพหุนาม ดีกรีสูงสุดก็คือเอาเลขชี้กำลังนะคะ ของตัวแปรมาบวกกัน นี่กำลัง 1 นี่กำลัง 1 1บวก1ได้ 2 นะคะ อันนี้ a กำลัง 2 b กำลัง 1 2บวก1ได้ 3 อันนี้พจน์นี้ได้ 2 พจน์นี้ได้ 3 นะคะ ฉะนั้นดีกรีสูงสุดอยู่ที่ 3 นะคะ เราก็จะตอบดีกรี 3นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่ 4 กันค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เราก็ต้องดูพจน์ที่คล้ายกันก่อนนะคะ พจน์ที่คล้ายกันนะคะ ก็จะมี 5a กำลัง 5อ้าวขอโทษนะคะ 5a กำลัง 5 ไม่มีตัวไหนคล้ายเลยนะคะ เป็นเอกเทศ เป็นตัวเดียวไปนะคะ มาดู a กำลัง 3 นี่ a กำลัง 3 นะคะ a กำลัง 3 ตัวนี้นะคะ คล้ายกับตัวนี้ เห็นไหมคะ สีชมพูคล้ายกับสีชมพูเนาะ และสีเขียวละกันนะคะ สีเขียวนะคะ สีเขียวตัวนี้คล้ายกับตัวนี้ ฉะนั้น ตัวไหนที่คล้ายกันเราจะบวกลบกันนะคะ ตัวไหนที่ไม่คล้ายตรงนี้ดีกรีสูงสุดเลย ฉะนั้นครูเขียนก่อนได้เลยนะคะ 5a กำลัง 5a กำลัง 5 นะคะ ลบ4นะคะ ดูสีชมพูนะคะ ลบ4ไปเจอลบ6ลบ4ไปเจอลบ6เป็นลบ10นะคะ ลบ 10a กำลัง 3 2บวก2ไปเจอบวก7เป็นบวก9นะคะ โอเค ดีกรีสูงสุดนะคะ ก็คือเลขชี้กำลังที่สูงสุดก็คือ 5 นะคะ ฉะนั้นตอบดีกรีเท่ากับ 5 ดีกรี 5 นะคะ ต่อไป ไปดูข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ เราก็ต้องมาเช็คว่าพจน์ไหนคล้ายกันนะคะ พจน์ที่คล้ายกัน m กำลัง 1 n กำลัง 2 นี่ค่ะ m กำลัง 1 n กำลัง 2 มีไหม ไม่มีแล้วนะคะ ต่อไปเป็นสีส้มแล้วกันนะคะ ลบ4นะคะ ลบ4ลบ4 mn กับบวก5 mn อันนี้คล้ายกันนะคะ ฉะนั้นสีเขียวบวกกับสีเขียว สีส้มบวกกับสีส้มเนาะ 8 ไปเจอลบนะคะ บวกเจอลบเป็นลบนะคะ 8 ไปเจอลบ 10 เหลือลบ 2 นะคะ ลบ 2 ตัวแปรเหมือนเดิมนะคะ mn กำลัง 2 ต่อไปลบ 4 ไปเจอบวก 5ลบ 4 ไปเจอบวก 5 เป็นหนี้4 บาท แต่เรามีตังค์5 บาทใช้หนี้แล้วเหลือ 1 นะคะ 1 คูณอะไรได้ตัวนั้นเสมอ ฉะนั้นบวก mn นะคะ 1 บวก mn จบนะคะ ต่อไปมาตอบดีกรี ดีกรีข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องดูดีกรีที่สูงที่สุดนะคะ m กำลัง 1 n กำลัง 2 1บวก2เป็น 3 อันนี้ดีกรี 1 1 นะคะ 1บวก1เป็น 2 ฉะนั้นดีกรีสูงสุดก็คือ 3 ตอบดีกรีเท่ากับ 3 นะคะ ไปดูข้อที่ 8 ค่ะ ข้อที่ 8 ของเรา โอเค ข้อที่8นะคะของเรานะคะ อันดับแรกเราก็ต้องหาดีกรีที่พจน์ที่คล้ายกันก่อนนะคะ พจน์ที่คล้ายกัน m กำลัง 2 n กำลัง1นะคะ m กำลัง2 n กำลัง1นี่ m กำลัง2 n กำลัง1 m กำลัง2 n กำลัง1สีเขียวเห็นไหมคะ m กำลัง2 n กำลัง1มีทั้งหมด3ตัวนะคะ ส่วน m กำลัง1 n กำลัง2 m กำลัง1 n กำลัง2อันนี้ m กำลัง1 n กำลัง2มีอยู่2ตัวนะคะ ฉะนั้นเราก็จะเอาสีเขียวบวกกันนะคะ สีเขียวบวกลบกันเนาะ8 8 ไปบวก5 8 บวก 5 ได้ 13 นะคะ 13 ไปลบ7 13 ไปลบ 7 เหลือ 6 นะคะ ฉะนั้นตอบ 6 m กำลัง2 n นะคะ ต่อไปสีชมพูค่ะ สีชมพูลบ3ไปบวก2ลบ3ไปบวก2เหลือลบ1นะคะ ลบ1ก็คือ1คูณอะไรได้ตัวนั้นนะคะ ก็เป็น m n กำลัง2นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ดีกรีนะคะ m กำลัง2บวก1เป็น3ดีกรีต่างคนต่าง3ฉะนั้นดีกรีสูงสุดข้อนี้ก็คือ3นะคะ ดีกรี3ค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายเราก็ต้องมาเช็คก่อน เช็คพจน์ที่คล้ายกันก่อนนะคะ x กำลัง2x กำลัง2เอาสีส้มละกันนะคะ x กำลัง2 x กำลัง2ลบ 5x กำลัง2มีไหมไม่มีแล้วนะคะ ต่อไป xy ดู xy ลบ 4xy นะคะ นี่ก็ลบ 4xy มีอีกไหมไม่มีแล้วนะคะ ตามด้วยสีชมพู y กำลัง2y กำลัง2ลบ y กำลัง2นี่บวก 2y กำลัง2และนี่ก็ลบ 5y กำลัง2โอเค สีชมพูมี3ตัวนะคะ เราจะจับสีเดียวกันบวกลบกันนะคะ จับพจน์ที่คล้ายบวกลบกัน มาเริ่มที่สีส้มก่อนแล้วกันนะคะ สีส้มนะคะ 11x กำลัง2นะคะ ไปลบ5นะคะ ดูด้วยนะว่าข้างหน้าเป็นบวกหรือเป็นลบนะคะ บวก11ไปเจอลบ5เหลือ6นะคะ6 ก็จะกลายเป็น 6x กำลัง2นะคะ 6x กำลัง2ต่อไปเอาสีเขียวนะคะลบ4ลบ4ไปเจอลบ4กลายเป็นลบ8x y นะคะต่อไปสีชมพูค่ะลบ1นะคะลบ1ไปบวก2เหลือ1 1ไปเจอลบ5เหลือลบ4นะคะเป็นลบ4 y กำลัง2นะคะ ดีกรีนะคะ ดีกรีข้อนี้ก็ดูดีกรีสูงสุดนะคะนี่ก็2นี่ก็1บวก1เป็น2ฉะนั้นดีกรีเป็น2หมดเลยนะคะสูงสุดที่2ฉะนั้นตอบ2นะ นะคะขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะครูทวนให้หญิงรอบสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะคะไป ก็คือเราจะจับพจน์ที่คล้ายกันบวกกันนะคะฉะนั้นสีชมพูตัวนี้มาจากไหน12มาจากไหนก็มาจากสีชมพูบวกกันนะคะก็คือมาจาก5บวก7นะคะส่วน อันนี้นะคะ สีชมพูนี้ก็4ลบ4ไปเจอลบ6กลายเป็นลบ10นะคะนี่สีชมพูนี้เนาะส่วน2บวก7ได้9ครูจะเขียนเน้นอย่างนี้แล้วกันนะคะนักเรียนจะได้ดูง่ายเนาะ2 7ได้9นะคะ แล้วก็สีฟ้าก็คือตัวนี้นะคะแล้วก็สีส้มข้อที่6นะคะ ลบ4ไปเจอบวก5ได้ลบ mn นะคะและลบ2มาจากไหนลบ2คือเอา8ไปเจอลบ10นะคะกลายเป็นลบ2ข้างล่างนะคะสีเขียวลบ8ไปบวก5นะคะ8บวก5เป็น13 13ไปลบ7 13ลบ7เหลือ6นะคะ และสีชมพูของเราก็คือ3ลบ3ไปเจอบวก2นะคะลบ3ไปเจอบวก2เหลือลบ1นั่นก็คือลบ1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะคะและตัวสุดท้าย y ลบ4ลบ1ไปบวก2เหลือ1 1ไปเจอลบ5เหลือลบ4นะคะ นะเน้นให้ดูเลยนะคะที่มาที่ไปนะคะเด็กๆไปฝึกทำเยอะๆนะคะส่วนสีเขียวนี้นะคะลบ4เจอลบ4เป็นลบ8นะคะเป็นลบ8และสีส้มของเรามาจากไหนนะคะสีส้มก็คือ11ไปเจอลบ5 11ลบ5เหลือ6นั่นเองค่ะ โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ